สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ลืมรหัสผ่านนะคะ เราก็จะมีกลวิธีเล็กๆ น้อยๆนะคะ มาแบ่งปันให้คุณสามารถที่จะรีเซ็ตใหม่หรือสร้างรหัสผ่านใหม่นะคะ เพื่อเข้าบัญชี Payoneer ได้เหมือนเดิม คุณจะเห็นลิงก์ด้านล่างที่ปรากฏอยู่ณตอนนี้นะคะ เป็นลิงก์ที่คุณสามารถคลิกได้โดยตรงนะคะ ใต้วิดีโอนี้นะคะ เราจะโพสต์ลิงก์ไว้ให้ค่ะสำหรับคุณนะคะ กรณีที่ลืมนะคลิกเข้าไปเลยเพื่อที่จะรีเซ็ตใหม่ โอเคค่ะ พอคุณคลิกเข้าไปแล้วนี่ก็จะเป็นหน้าแรกนะคะเขาก็ถามว่าโอเคลืมรหัสผ่านใช่ไหมนะคะ ทีนี้ให้ใส่อะไรคะ username หรืออีเมล อย่างน้อยแหละ คุณอาจจะต้องมีนะคะไอเดียว่าโอเค username ของคุณคืออะไรนะคะ ไม่ใช่ลืมซะทีเดียวนะ หรืออีเมลเนี่ยแหละนะคะ อีเมลนะคะก็ถือว่าสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะคะ ที่จะช่วยให้นะคุณเข้าไปรีเซ็ตใหม่ได้นะ ก็ใส่อีเมลค่ะ หรือว่า username ก็ได้ไปในช่องนี้ จากนั้นก็คลิก reset password นะคะ เราจะตั้งค่ากันใหม่ค่ะ พอคลิกแล้วเขาก็จะมาที่หน้านี้เขาบอกว่า โอเค เดี๋ยวจะส่งนะคะโค้ดไปให้ที่เบอร์นี้นะกรณีที่ใส่เบอร์ไว้หรือคุณไม่สะดวกโทรศัพท์หรืออะไรสักอย่างนะคะคุณก็ขอส่งไปที่อีเมลแทนได้ไหม สมมติกรณีที่คุณคลิกขอส่งที่อีเมลแทนนะคะ เขาก็จะมาที่หน้านี้เขาก็บอกโอเค ส่งไปที่อีเมลนี้แล้วนะ ซึ่งคุณจะเห็นว่าก็แน่นอนค่ะ เป็นอีเมลที่เหมือนมันมีการเชื่อมหรือลิงก์กันอยู่กับ Payoneer อยู่แล้ว เห็นไหมคะ เขาจะปรากฏขึ้นมาว่าฉันส่งไปที่อีเมลนี้นะ โดยอัตโนมัติเลยแบบนี้นะคะ คุณก็เข้าไปที่อีเมลของคุณนะคะ โอเค พอไปที่อีเมลนี่นะคะ พอมาที่อีเมล คุณก็มาคลิกที่ตั้งรหัสผ่านใหม่ ต้องมาคลิกผ่านอีเมลของคุณนะคะ จากนั้นก็จะมาที่หน้านี้ก็ใส่อะไรคะ ใส่ username หรือว่าอีเมลเข้าไปนะคะ ใส่ country code ค่ะนะคะ ก็คลิกเลยรหัส รหัสประเทศที่สอดคล้องกับเบอร์มือถืออย่างของบ้านเราใช่ไหมประเทศไทยก็บวกหกหกนะคะ แล้วก็ใส่เบอร์มือถือตรงนี้นะคะ ใส่เบอร์มือถือตรงนี้ค่ะ จากนั้นก็วันเดือนปีเกิดของคุณนะคะ วันเดือนปีเกิดให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็คลิก next นะคะ ประมาณนี้ค่ะทีนี้นะคะหลังจากที่คลิก next เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะมาที่หน้าให้คุณนะคะเซตรหัสผ่านใหม่นะคะ คุณก็ใส่รหัสผ่านไปตามที่เขาเนี่ยค่ะแนะนำไว้เนาะก็จะต้องมีอะไรคะ ตัวเลขนะคะหนึ่งตัวหรือมากกว่านั้น ตัวอักษร A ถึง Z ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่มากอ่าหนึ่งตัวหรือมากกว่านั้นใช่ไหมคะแล้วก็เนี่ยค่ะประมาณเจ็ด เจ็ดนะคะหรือมากกว่าเจ็ด character หรือตัวตัวอักษรนะคะนะแล้วก็มาใส่ confirm อีกทีตรงนี้นะคะ โดยตรงนี้ก็คือจะต้องสอดกับอันนี้สอดคล้องกันนะคะ พอเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ก็มาดูตัวอย่างสิ โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะว่ารหัสผ่านที่คุณสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยโอเคเลยเยี่ยมเลยนะคะ ก็คือปลอดภัยแน่นอนนะ ขึ้นสีเขียวแบบ strong แบบนี้ค่ะนะจากนั้นค่ะก็มา reset กันค่ะ คลิก reset นะคะ เรียบร้อยค่ะ คุณก็เปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ได้แล้วนะคะ นี่นะคะโอเค ก็เหมาะสำหรับคนที่ลืมนะคะ หรือจริงๆแล้วเนี่ย นอกจากลืมแล้วเนี่ย สำหรับคนที่อยากจะ reset ใหม่ นะคะ ได้ด้วยเช่นกันนะ แต่การรีเซ็ตใหม่นะคะ ด้วยเหตุผลที่คุณอาจจะรู้สึกว่า รหัสเดิมมันไม่ปลอดภัยเนี่ย วิธีนี้สามารถก็ได้แหละ ก็สามารถทำได้แหละ แต่ว่า แนะนำเป็นให้ไปทำในตั้งค่าในระบบดีกว่า ก็คือเข้าไปในระบบ ให้เรียบร้อยก่อนแล้วไปตั้งค่าภายในอีกทีนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ นะวิดีโอสำหรับคนที่ลืมรหัสผ่านนะคะ ก็หวังว่าก็จะเป็นประโยชน์นะคะ ขอขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ฝากติดตามวิดีโอใหม่ๆนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ